โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อาร์ ที Channel นะครับ ก็ อยู่โลตัสนะครับกำลังจะกลับแล้ว มาชั่วโมงเดียว ผมมาพยัคฆ์ตอนแรกก็กะว่าจะมาดูหนัง <coughs> แต่ทีนี้ก็ อย่างว่าแหละ ไม่มีหนังให้ดูแล้วก็ไม่มีรอบด้วย ผมก็เลยกลับ ตอนแรกว่าจะอยู่ให้มันถึงค่ำๆนะ แต่ก็ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยแบบ กลับเลยดีกว่านะครับ <coughs> จากนี่ไป บ้านผมก็ โอ้ยสามสิบสี่สิบโลได้อยู่มั้ง ไกลพอสมควรนะ แต่ว่า จริงๆก็ทางหลักเมื่อกี้ก็จะเป็นไฟแดงนะ แต่ผมไม่ไปอ่ะ ผมมามอไซค์ ผมคิดว่าทางหลักอ่ะรถรถใหญ่มัน มันเยอะนะครับ ผมเลยมาทางนี้ดีกว่า แต่ทางนี้รู้สึกว่าใกล้กว่า รู้สึกว่าใกล้กว่า แต่ว่า รถไม่เยอะเท่าไหร่ แต่หลุมเยอะ <coughs> โอ้ย หลุมเยอะนะครับ เพราะว่าแบบมันเป็นทางหมู่บ้านด้วย น่าจะรถ ผ่านเยอะนะครับ ไอ้ <coughs> แบบเก็บทุกหลุมอะ เพราะตอนนี้ผมก็ได้ใส่เป็นท่อแบบท่อใบ แต่งแล้วนะ ตอนแรกก็อย่างคลิปที่แล้ว คลิปที่แบบรีวิวการใช้งานของโช้คใช่ไหม ผมได้ เปลี่ยนเป็นท่อเดิมประมาณ สองวัน เปลี่ยนเป็นท่อเดิมไม่กี่วันหรอก แล้วก็ทีนี้เลยเปลี่ยนมาใส่เป็นท่อแต่งเหมือนเดิม พอใส่ท่อแต่งทีนี้ ผมขันไม่แน่นไงขี่ไปในตัวอำเภอ ดังบบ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  เหมือนแบบ เอาเป็นว่าดังโคตรเหี้ย ผมก็เลยแบบกลับมาแล้วตอนเช้าของอีกวันก็เลย ใส่ใหม่นะครับ ก็เลยดังดังปกติแล้ว แต่ไอ้ว่าดูเรื่องท่อเนี่ยผมตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นคอเลสใช่ไหมคือผมจะเปลี่ยนอาจจะเอาแบบเดิมเลย แต่ว่า ผมจะ เอาเป็นคอไทเทไทเทนะครับ ไทเทมันจะแพงขึ้นประมาณ เท่าตัว ราคาแพงขึ้นเท่าตัว มากกว่าเท่าตัว ตัวนี้ที่ผมใส่นะ ตัวนี้ผมได้ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ตัวคอไทเทมันหกพัน หกพันกว่า หกพันแปดร้อย นะครับ น่าจะ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย นี่แหละ ผมตอนนั้นผมก็เลยคิดว่ายังไม่เอาดีกว่า มันแบบมันเปลืองไง มันราคามันสูงไป แต่ทีนี้ผมเลย โอ้ น่าจะเอาตั้งแต่แรก น่าจะเอาเงินที่ซื้อมาเนี่ย รอใส่ คอไทเทตั้งแต่แรกมันน่าจะคุ้มเรากว่านะ ก็เสียดายนะครับ ก็เลยว่าจะซื้อใหม่ตอนแรก แต่ว่าตอนแรกก็จะเอา พี อาร์ ทู แต่ว่า พี อาร์ ทู มัน มันก็ไม่แพงมากกว่าเท่าไหร่ มันก็เพิ่มมาอีกประมาณ สามพัน ใช่ไหมล่ะ แต่ผมก็ไม่ชอบนะ ผมก็อยากได้แค่เสียงมัน ผมก็ไม่ต้องการอะไรมาก ผมอยากได้แค่เสียงให้ให้มันมีมีความเร้า เร้าใจขึ้นมา ท่อใบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าท่อใบนี้ตอนแรกผมว่าผมอยาก ถอดจุกนะ ผมอยากถอดจุก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สนิมขึ้นแล้ว น็อตที่แบบขันขันคอ ขันจุกมันอะสนิมขึ้น ถอดไม่ออกเลย ทำยังไงก็ไม่ออกแล้วมันถอดยากด้วยมันเป็นรู มันอยู่แบบข้างในโพรงเออ มันอยู่ข้างในโพรงไง ผมก็เลยแบบท้อแล้ว เลยรอซื้อใหม่ดีกว่า แต่ก็อาจจะ นานๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันก็ยังเบอร์ใบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นคอเลต แน่นอนอยู่แล้วว่าคอเลตมันไม่สวยเท่าคอ ไทเทหรอก เพราะว่าคอเลตผมใส่เนี่ย มันดำแล้ว ใส่ยังไงก็ดำ จะขัดยังไงก็ดำ ขนาดผมขัดออกแล้ว มันอ่าดีขึ้นนิดเดียว โอ้ย ท้อ ขนาดผมขัดแล้วมันดีขึ้นขึ้นมานิดนึงจริงๆ มันยังดำอยู่นะครับ เป็นแบบ ผมเลยตั้งใจจะเปลี่ยนนะครับ นี่ก็เป็นผ่านประมาณทางเส้นทางที่ผมมาเนี่ย มันผ่านประมาณ สองสามหมู่บ้านมั้ง หรือสามสี่หมู่บ้านนี่แหละ น่าจะสี่หมู่บ้านนะครับ ผ่านประมาณสี่หมู่บ้าน บรรยากาศก็ไม่รีบตอนนี้ บ่ายสามสี่สิบสี่แล้ว ผมน่าจะถึงบ้านประมาณ สัก สี่โมงได้ โอ้ยลมแรงมากนะผมว่าประมาณบ่ายสองนะ ขี่มานี่ก็สามสิบสี่สิบนาทีนะครับ เห็นวัดนั่นไหมครับผมว่าผมอยากเข้ามาหลายรอบแล้วนะ ผมอยากเข้าไปดูว่าแบบมันจะสวยไหม วัดอะไรเนี่ยผมอ่านป้ายดูตอนมาเมื่อกี้เนี่ยวัด อ่าทุ่งรวงทองอะไรนี่แหละ เพราะว่าผมขี่มาหลายรอบแล้วผมอยากเข้าไปดูแต่ก็ไม่ได้เข้าไปสักทีนะครับ นั่นป้ายมันอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ลมแรงมากเลย เนี่ยวัดบะอ่าตัวนี้แหละวัดทุ่งรวงทองนะครับ ผมว่าผมอยากเข้าไปอยู่นะแต่ว่าก็ ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเพราะว่า ผมไม่กล้าเข้าไปหรอก มันเป็นน่าจะเป็นวัดบ้าน ของอะไรก็ไม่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 รู้ดิ ก็คือยังไม่เข้าไป ดูสภาพทางเดียว รถใหญ่ รถใหญ่ส่วนมากรถใหญ่ที่มาก็ น่าจะอยู่หมู่บ้านนี้กันแหละเพราะว่าผมเคยขับรถใหญ่มาแล้วนะ เส้นทางนี้ผมเคยขับรถใหญ่มาเอาจริงๆสู้มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เพราะแบบ รถใหญ่มันหลบหลุมยากไงมันจะมีบ้านหนึ่งนะครับประมาณนู้นแหละ หลุมโคตรเยอะเลย บ้านนี้ก็เยอะใช่ย่อย ขับเร็วไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย เออ ผมรู้สึกเหมือนแบบไม่สบายอ่ะช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว พอเริ่มหนาวแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่สบายเหมือนกัน เพราะว่าก็มีไอบ้างแล้วก็มีเสลดนะ แล้วแพลนผมอะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ เที่ยวภูเขา เป็นสิ่งที่ น่าโปรดปราน ผมก็มีแพลนจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับครอบครัวนะครับในวันเสาร์ เสาร์ที่สองนะก็คืออาทิตย์หน้าแล้ว วันนี้ก็วันศุกร์นะครับนี่อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ได้ไปเที่ยว ก็อาจจะเก็บภาพให้ดูผมไปสี่วันสามคืน ก็คือคืนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะไปแบบ มุ่งตรงจากร้อยเอ็ดเนี่ยไปที่ ม่อนแจ่มนะครับ คือไม่ได้แวะเที่ยวไหนเลย อาจจะแวะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคือวันแรกก็ อยากจะไปแบบไปประมาณไปพักผ่อนอ่ะเออ ไปพักผ่อนนะครับ โอ้ ดูดิ ก็คืนแรกก็อยากจะไปแบบไปพักผ่อนนะครับ ก็เลย อาจจะไม่ได้แวะไหนเลยนะครับ เออ แล้วก็คืนที่สองผมค่อยไป เอ่อ คืนที่สองผมค่อยจะไป ที่แม่แตงนะครับ คืนที่สองไปแม่แตง แล้ว วันที่สองเนี่ยอาจเออไม่อาจดิคือวันที่สองอ่ะจะเที่ยวไปด้วยนะครับ เพราะว่า จากม่อนแจ่มไปแม่แตงก็น่าจะไม่ไกลกันนะครับ ก็เลยแบบจะเที่ยวเที่ยวด้วยนะครับ เที่ยวเที่ยวไปด้วย แล้ว พอวันที่สาม วันที่สามนะครับ ก็คือวันสุดท้ายแล้ว พวกเราจะ กลับมาที่เพชรบูรณ์นะครับ ผมก็จะไปเขาค้อนะครับ นอนพักที่เขาค้อนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะ ตอนแรกว่าจะไปสองคืนนั่นแหละ ก็คือเชียงใหม่สองคืนเลย แต่ว่าทีนี้จากเชียงใหม่มา ร้อยเอ็ดมันก็ไกลใช่ไหมล่ะ ก็เลยจะค้างอีกคืนนึงที่ เขาค้อนะครับ ก็เลยเป็นสามคืน ก็เลยเป็นสี่วันสามคืนนะครับ รถตุดช่ำ ถึงไว้กว่าทางหลักนะ แต่ว่า ต้องแลกด้วยเส้นทางที่แบบ หลุมเยอะ ดูดิ ดู สวยไหม แบบนี้สวยนะ เอาจริง แล้วก็ หมายถึงการเรียงนะ สวย แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวปีใหม่นะ ใกล้ปีใหม่แล้ว อีกเดือนเดียวนะครับ อีกหนึ่งเดือนก็ปีใหม่แล้ว ปีใหม่ผมแพลนไว้ว่าจะไปเที่ยว ขับมอไซค์นี่แหละไปเที่ยว ถ้าไม่ไปเที่ยวก็ ไปแบบเขาดาว กางเต็นท์นอนฟังเพลง แต่ต้องดูก่อนนะว่าจะเอายังไง <coughs> นี่เส้นทางที่ผมบอกแต่ว่า เทไม่ได้ รถข้างหน้า ดูเก๋งขนาดนี้โคตรซิ่งเลย จะแซงก็แซงไม่ได้เอาดี โอ้โห มันมันเนาะจริงๆการเทโค้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากเลย อ้าวหมดซะแหละ ก็ <coughs> ถึงตัวอำเภอใกล้ๆถึงตัวอำเภอหมดแล้วก็ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ